ก็สวัสดีนะคะเพื่อนพี่วันนี้นะคะนาคก็เอาสินค้าอยู่ที่ร้านนะคะ อีกหนึ่งแบบอีกหนึ่งอย่างอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ก็คือมาให้ได้ชมนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็น รองเท้าบูทข้อสั้นนะคะรองเท้าบูทข้อสั้นนะคะ ที่นาคขายอยู่ประจำนะคะเนาะ รองเท้าบูทข้อสั้นเนี่ยคือจริงๆแล้วนะคะ คือมันใช้ได้หลากหลายนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะเอาไปใช้งาน ตรงจุดไหนนะคะเนาะ เข้าสวนเข้าไร่นะคะ หรือเดินในบริเวณบ้านก็ได้ หรือนู่นนี่นั่นได้ทั้งนั้นนะคะ เพื่อนพี่เดี๋ยวมาดูนะคะว่า รุ่นที่นาคสั่งมาขายเนี่ยคือจะเป็นรุ่นไหนมั่งนะคะ อันนี้นะคะของนาค รุ่นนี้นะคะ มันจะเป็นพื้นปุ่มอย่างนี้นะคะ เพื่อนพี่เนี่ยค่ะ มันจะมีพื้นปุ่มแล้วก็ไม่ปุ่มนะคะ จะเป็นพื้นปุ่มแล้วก็ไม่ปุ่ม แต่ถามว่ารุ่นไหนขายดีคือมันขายได้ทั้งหมดนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็นเขาเรียกว่า ที่นาคสั่งนะคะ ในบิลเขียนนะ เป็นรองเท้าข้อสั้น พื้นสองสี พื้นสี พื้นสองสีนี่ก็หมายถึงว่า พื้นเนี่ยอีกสีหนึ่งแล้วก็ตัวบูทเข้าอีกสีหนึ่งนะคะ แต่ในบิลก็เขียนว่าข้อสั้นนะคะ ข้อสั้นบูทสองสี แล้วมันก็จะมีอย่างนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะ เพื่อนพี่ดูนะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็น พื้นปุ่ม ยางดิบนะคะ อันนี้จะเป็นพื้นปุ่มยางดิบเนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ คือมันทนนะคะเพื่อนๆพี่ ถ้าเป็นบูทอย่างเงี้ย คือทนมากๆอ่ะ ถามว่าคู่หนึ่งอ่ะใช้จนลืมนะคะ คู่หนึ่งอ่ะใช้จนลืมเนี่ยค่ะ คู่หนึ่งอ่ะใช้จนลืม เนี่ยก็ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ คู่หนึ่งใช้จนลืมนะคะ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนาคให้ดูนะ รุ่นนี้นะคะจะเป็น กระดุมด้านข้างนะคะ รุ่นนี้จะเป็นกระดุมด้านข้างนะคะ รุ่นนี้จะเป็นกระดุมด้านข้าง จะเป็นข้อสั้นเหมือนกันนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าข้อสั้นกระดุมข้างนะคะ ข้อสั้นกระดุมข้าง แต่รุ่นนี้นะคะ เพื่อนพี่ดูนะ รุ่นนี้ หัวของเขาตรงนี้นะคะ คือมันจะแหลมนะ มันจะไม่เหมือนกันกับรุ่นนี้นะคะ เพื่อนพี่ดูนะเนี่ย เดี๋ยวท้ายๆคลิปเดี๋ยวนาคจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยดูความต่างก็ได้เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหม คืออันเนี้ยคือหัวของเขามันจะแหลม แต่อันเนี้ยคือหัวของเขามันจะไม่ได้แหลมมาก อันเนี้ยสำหรับคนที่แบบว่า เท้าอูมๆนะคะ เท้าอูมๆอ่ะใช่คนออกแบบเจ้าเนื้อน่ะ เท้าจะมีเนื้อเยอะๆเนี่ยรุ่นเนี้ยคือจะใส่ดี เนี่ยค่ะ ทั้งหมดมันมีอยู่เดี๋ยวนะคะ อันนี้พื้นขาวอันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวน่าจะหยิบอย่างละข้างมาดีกว่า แล้วก็ให้เพื่อนๆพี่ดูเนี่ยค่ะ แล้วก็รุ่นนี้ นี่ค่ะ โอ้ยแม่ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้พื้นยางดิบ อันนี้เป็นพื้นเราธรรมดา อันนี้พื้นสองสี อันนี้ก็เป็นสีดำล้วน เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ รูปทรงสวยนะคะ เพื่อนพี่ คือมันเป็นข้อสั้นใส่สบายนะคะ ปกติแล้วจริงๆแล้วบูทข้อสั้นเนี่ย คือจริงๆแล้วมันขายได้ทุกฤดูกาลนะคะ หน้าฝนก็ดีหน้าคือบ้านนาคอะคือการเกษตรมันเยอะนะคะ เพื่อนพี่บ้านนาคอะคือการเกษตรมันเยอะ มีทั้งสั้นมีทั้งยาวนะคะ ร้านนาคก็เลยลงแบบหลากหลายนะคะเนาะอันนี้นะคะคือ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้แล้วพื้นนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนพี่ดู เดี๋ยวนาคจะให้ดู เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เพื่อนพี่เห็นหรือเปล่านาคไม่แน่ใจนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนพี่นะคะ ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ จะมีพื้นขาวนะคะ แล้วก็เป็นสีพื้นแล้วก็อันนี้คือพื้นยางดิบนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็รูปทรงของเขานะคะ รูปทรงของเขามันก็จะประมาณนี้เนี่ยค่ะ รูปทรงของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เป็นข้อสั้นนะคะ เพื่อนพี่เป็นข้อสั้น ประมาณนี้นะคะ เนี่ย นี่ค่ะ แล้วเบอร์นะคะ เดี๋ยวน่าจะบอกเบอร์นะคะ เบอร์ มันจะเริ่มตั้งแต่เบอร์ 9 ครึ่งนะคะ เพื่อนพี่ อันนี้คือ9 ครึ่ง 10 10 ครึ่ง เบอร์ 11นะคะ ทั้งหมดประมาณนี้นะคะ9 ครึ่ง 10 10 ครึ่ง เบอร์ 11นะคะ ทั้งหมดจะมีอยู่4เบอร์นะคะ เพื่อนพี่ ค่ะ จะมีอยู่4เบอร์นะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้ รุ่นนี้ก็จะมีเบอร์9เบอร์9ครึ่งเบอร์10 10ครึ่งเบอร์11ทั้งหมดรุ่นนี้นะคะรุ่นนี้นะคะ ทั้งหมดมีอยู่5เบอร์ เบอร์9เบอร์9ครึ่งเบอร์10เบอร์11 9 9ครึ่งเบอร์10 10ครึ่งเบอร์11นี่ค่ะ5เบอร์ เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้คือตัวพื้นยางดิบแบบปุ่ม อันนี้ก็9ครึ่ง เบอร์10 10ครึ่งเบอร์11นะคะ อันนี้คือ4เบอร์ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ 9ครึ่ง10 10ครึ่งเบอร์11นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่ แล้วก็รุ่นนี้เดี๋ยวนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เดี๋ยวนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ก็9ครึ่ง เบอร์10 10ครึ่งเบอร์11อันนี้ก็4เบอร์9ครึ่ง เบอร์10 10ครึ่งเบอร์11อันนี้4เบอร์นะคะ เพื่อนพี่เนี่ย ข้อสั้นกระดุมนะคะอันนี้ข้อสั้นกระดุมนะนี่ค่ะ ประมาณนี้ ถามว่าใช้ดีไหมคือมันใช้ดีทุกรุ่นนะคะ เพื่อนพี่ใช้ดีทุกรุ่นนะคะ ใช้ดีทุกรุ่น แล้วก็ใช้ได้ทุกฤดูกาลแล้วก็คือ แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปใช้งานแบบไหนนะคะ คือมันใช้ได้หลากหลายนะคะ เข้าไร่เข้าสวนแล้วก็ คือยังไงอะหน้าก็ คือมันใช้ได้หลายประโยชน์แล้วกันเนาะอย่างนี้ดีกว่า <laughs> คือเวลาลูกค้ามาซื้อนะคะ คือแบบ นาคก็ถามนะคะว่าคือจริงๆแล้วบ้านนาคเนี่ยคือการเกษตรเยอะนะคะ เพื่อนพี่การเกษตรเยอะ จะเป็นสวนทุเรียนก็ดีสวนเงาะก็ดีสวนลำไยก็ดีสวนยางก็ดีแล้วก็คือการเกษตรมันควบคุมหมดเลยนะคะ คือบ้านนาคนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือบ้านนาคเนี่ยอยู่ในละแวกเนี่ยคือบูธ จะบูธข้อสั้นบูธข้อยาวถ้าเป็นหน้าฝน บูธยาวจะขายดี แต่อันเนี้ยคือมันจะหมดฤดูฝนแล้วก็คือข้อสั้นก็คือขายดีนะคะเนาะคือมันจะปรับเปลี่ยนนะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นแล้วแต่ว่าจุดประสงค์ของเราจะเอาไปใช้งานแบบไหน แต่ถามว่า หลากหลายนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะไปใช้ยังไงนี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะคะสนใจ ก็คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะ เพื่อนพี่ ข้อสั้นสีพื้นธรรมดาข้อสั้น พื้นยางดิบ อันนี้เขาเรียกว่าพื้นยางดิบนะคะ อันนี้ข้อสั้น สีพื้น เนี่ยค่ะ อันนี้ข้อสั้นสีพื้น แล้วก็ข้อสั้นพื้นขาว อันนี้เขาเรียกสองสีเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนพี่ประมาณนี้ แล้วก็ข้อสั้นกระดุมสีดำเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ก็ตามนี้นะคะ เพื่อนพี่ท่านใดสนใจก็คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะ ทางร้านนาคก็คือจัดส่งนะคะเนาะ คือมันเป็นบูทที่แบบก็โอเคนะคะ เป็นบูทข้อสั้นคือใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็คู่เดียวก็เกินคุ้มนะคะ คือมันไม่ต้องไม่ได้มาซื้อบ่อย มันไม่ได้ขาดง่ายอย่างนั้นนะคะ เพื่อนพี่ เพราะฉะนั้นนะคือบูทพวกเนี้ย คือมันเป็นใช้งานแบบว่า แล้วแต่ว่าจุดประสงค์ของเราจะเอาไปใช้งานแบบไหน คือมันได้ทั้งนั้นนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนๆพี่เข้าไปดูที่เพจได้เลยนะคะ เพจนะคะ ในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าอยู่ที่ร้านนาคเหมือนกันนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของนาคก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ที่ร้านเหมือนกันนะคะเนาะแล้วก็ทางช่องของนาคนะคะ ก็จะมีเป็นคลิปพระเครื่องนะคะ เพื่อนๆพี่ท่านใดสนใจก็คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวนาคจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะว่า คือรูปร่างลักษณะของเขาคือมันแบบไหนมั่ง เนี่ยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นพื้นสองสีนะคะ ก็คือพื้นขาวด้านบนสี แล้วอันนี้นะคะเขาจะเรียกว่าพื้นยางดิบนะคะ อันนี้พื้นยางดิบนะ เนี่ยค่ะเขาจะเรียกว่าพื้นยางดิบ แล้วก็อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นสีเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีแบบดำนะคะ ที่นาคให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะเนาะถ้าเพื่อนๆพี่ท่านใดสนใจก็คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้นาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ